สวัสดีครับ สวัสดี แฟนเพจกมลแทรกเตอร์และ แฟนเพจที่ติดตามนะครับผม วันนี้นะครับผมพามาดูL4708 SP นะฮะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 57 นะครับผมรถสวยครับ รถสวย สวยและใหม่มากคันนี้ ครับ สีเดิมๆครับผม มาร์ค เดิมทุกจุดครับผม คลัตช์ไม่เคยแกะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เดี๋ยวเขี่ยให้ดูนะฮะ มันไม่ชัด 1,114 ชั่วโมงครับผม เบาะสวยครับผม สภาพโดยรวมสวยมากครับผม อุปกรณ์ต่อพ่วงมีดันหน้านะครับผม ตาช้างแล้วก็ผานพวนตาช้างนะครับ แถมครับ คาดแถม ยางหลังเต็มๆครับ ยางเดิม ยางหน้าเดิม ยางหลังเดิมฮะ รถพร้อมใช้ครับผม ใหม่มาก ฝาไฮดีครับผม ลอตเตอรี่ไม่เคยใช้นะครับผม แน่นๆเลยครับ ซีลไม่เคยรั่ว ครับรถไร่แท้ครับผม สนใจก็โทรมา ต่อรองกันได้ ให้ดูภาพโดยรวมนะฮะ เงาวับครับกระทะล้อสีเดิมครับผมแป้งไฮดรอลิกใสนะฮะ ไม่เคยลงน้ำนะครับผม สนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์โทรก็ 062-260-3373 ฟังอีกครั้งนะครับ 062-260-3373 Facebook ก็กมลแทรกเตอร์นะครับผม โทรมาคุยโทรมาต่อรองกันได้ครับ 4708 SP คันนี้สวยและสดมากนะฮะ ครับสภาพพร้อมใช้ครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับใช้เลย ครับผม คันนี้ ราคาเราตั้งไว้ที่ 448,000 บาท 448,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ มีด้านหน้าผานพวนแล้วก็คาดนะฮะ ครับสนใจก็โทรมานะครับผมขอบคุณครับผม